สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะเล่นหนูจะมาเล่นห่วงแสนกลค่ะ อุปกรณ์ก็มี เชือก อุปกรณ์ก็มี ห่วง วิธีเล่นกำเชือกไว้แบบนี้ นะคะ จากนั้นนำห่วงมา
ทีนี้สะบัดเชือกเข้าไปในห่วง เห็นไหม เชือกก็จะคล้องเข้าไปในห่วง ทีนี้เราจะมาดู เฉลยกันช้าๆนะครับ
มายากลที่สองตั้งเรียงไว้แบบนี้
จากนั้น นำเชือกเข้ามาคล้องที่นิ้ว โดยเชือกจะมีห่วงอยู่ตรงกลาง แบบนี้นะครับ มาเอาเชือกมาคล้องไว้ที่นิ้วแบบนี้ ตั้งนิ้วไว้ จากนั้นเราใช้ปลายนิ้วชี้ของเรา จับเชือกด้านหนึ่งมาเกี่ยว แล้วก็จับเชือกอีกปลายด้านหนึ่งมาเกี่ยวครับแบบนี้ครับ แล้วเราค่อยๆปลดนิ้วของเราปลดนิ้วของเราออก ห่วงก็จะหลุดออกมาแบบนี้ง่ายไหมครับ เฉลยกลที่สองนะครับ ขออนุญาตใช้ขาตั้งกล้องแทน เนื่องจากว่าผู้ช่วยไปนอนแล้ว เห็นไหมครับ เราจับเราจับเส้นข้างหน้าครับ ดึงมาเกี่ยว ดึงมาเกี่ยวครับ ดึงมาเกี่ยวไว้ ถ้าผมถอดนิ้วออกคืออะไร เนี่ยเห็นไหมครับ พอผมถอดนิ้วออก เชือกมันห่วงมันก็จะหลุด อ่า นี่คือหลักการเบื้องต้นของมันครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสาธิตใหม่ เห็นไหมครับ เราเอาห่วงใส่แบบนี้ แล้วทีนี้เราทำการวางนิ้ว เราจับเส้นใกล้ ดึงเส้นนี้มาเกี่ยว แล้วก็จับเส้นไกลก็คือดึงเส้นนี้มาเกี่ยวอีกรอบนึง อ่าแล้วทีนี้ผมปลดนิ้วของผมออกปุ๊บ ห่วงมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ มายา มายากลชุดที่สามให้น้องตั้งนิ้วโป้งขึ้น แล้วจากนั้นเรานำเชือกและห่วงไปคล้องที่นิ้วโป้งของน้องแบบนี้ครับมาจากนั้นมาเราให้น้องเอานิ้วโป้งชนกันชนกันไว้ ค่อยๆยกห่วงขึ้นมาค้างไว้บนนิ้วโป้งแบบนี้อ่าแล้วทีนี้เราทำการกระตุก เชือกเชือกก็จะหลุดออกมาแบบนี้ง่าย